บี ห้า ห้องนี้
ค่ะ
ถึงแล้ว อันนี้ก็คือห้องของเรา ดาดฟ้านี่ขึ้นได้
ขึ้นได้ค่ะขึ้นได้ อันนี้จะกลับไปดูในห้องไหม เผื่อต้องการอะไรติดฝนไหม เชิญเลยค่ะ
นี่ขอบคุณค่ะ คุณฝนนะคะ ฝนกับฝนนะคะ ถึงห้องแล้วจ้า ต้องถ่ายห้องน้ำก่อน อันนี้เป็นโซนแต่งตัวห้องน้ำ นี่ฟิวเจอร์ นี่ก็อุ้ยกลิ่นหอมมากเลย อันนี้เป็นห้อง
ดาดฟ้า
ดาดฟ้า
เป็นทางขึ้นดาดฟ้า
ทางขึ้นดาดฟ้านะคะ เตียงนอนน่ารักมาก เป็นช้างน้อยนะจ๊ะ ช้างน้อยเดินเข้ามา เป็นเป็น น่ารัก เดี๋ยวพาชมห้องน้ำหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะคะ ห้องน้ำก็โอเคนะคะ เป็นแบบยาวๆ โอ้ยชอบมากเลยกล้วยไม้ อันนี้อ่างจะเป็นแบบหินเนาะ ที่อาบน้ำก็โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูออก วิวคือแบบ ร้อยล้านมากเพื่อน นะจ๊ะ ในโซนนี้ ส่วนครัวนะจ๊ะ ตรงนี้ คือดูใน ดูใน ดูใน เอ่อ อะไรอะ ในเว็บอะ มันดูไม่ค่อยโอเท่าไหร่เนาะ แต่มาดูของจริงเพื่อนๆ มันสวยมากเลยอะ คือตอนนั้นยังไม่มีต้นไม้เยอะขนาดนี้เนาะ นี่ก็ทางลงหาดเนาะ มันสีฟ้าหมดเลยเธอ ทุกอย่างอะ มันดู มันเหมือนเกินความจริงมาก สวยเนาะ นี่ นี่ก็จะเป็นโซน ห้องนั่งเล่น ผู้ชายต้องเดินฉากตลอดนะ มันก็จะเป็นห้องนอนนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับนั่ง ก็สวยดีนะเพื่อนๆ ชิลๆ นี่เรามาดูตรงรูฟท็อป
ไม่สูงมาก สไปเดอร์แมนได้
มันเหมาะกับการเอาเก้าอี้มาตั้งแล้วนั่งกินเบียร์เนาะ